สวัสดีนะคะวันนี้ท้าวนารีวิวสินค้าตัวใหม่นะคะตัวเครื่องอัดฉีดนะคะยี่ห้อออนเซนนะคะตัวนี้เป็นแบบปรับระดับได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันให้ดูเลยนะคะพร้อมการใช้งานนะคะอันดับแรกนะคะสิ่งที่เราได้นะคะจะมีปืนฉีดน้ําสายฉีดน้า10เมตรนะคะอย่างดีนะคะมีกระบอกโคมมีแก้นต่อความยาวนะคะแล้วก็สายยางนะคะพร้อมใช้เลยโอเคอันดับแรกการต่อต่อ,อยังไงนะคะโอเคเอียหยิบเครื่องมา เครื่องมือนี้นะคะจะเป็นแบบทองเหลืองด้วยนะคะเกียวเท้าทองเหลืองนะคะไม่ได้เป็นแบบพลาสติกทั่วไปนะวิธีการใช้งานนะคะอันนี้ฝั่งน้ําเท้าเราใช้ตัวกรองก่อนนะคะใส่เข้าไปอันดับแรกแล้วก็ใส่ยางวิธีการใส่ใสายยางนะคะเราใส่เข้าไป นี่นะคะใส่นี้ให้แน่นเลยนะคะดันลงไปให้แน่นเลยอ่าแล้วก็หมุนปิดล็อกอันนี้ฝั่งน้ำเข้านะเวลาใส่นะคะอันนี้ต้องมีเสียงดังปลอกเลยนะคะเนี่ยดังไปนี่นะคะถึงถูกต้องนะอันนี้ก็เป็นตัวกรองนะคะเอาไว้ใส่เวลาใส่ถังน้ำอ่าโอเคต่อด้วยสายฉีดน้ำนะคะนี่นะคะอ่ะอเติร์แมกรีด ก็ต่อเข้าไปได้เลยแล้วก็ต่อ,ตอปืนนะคะสายตัวนี้นะคะจะเป็นสายไฮดรอลิกอย่างดีนะคะขนาด10เมตรนะคะอย่างหนานะน,นะคะงอไม่แตกนะคะใส่ปืนก็ใส่ง่าย,ายอ่ะใส่ด้าน ปืนก็จะเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะคะโอเคถ้าเริ่มใช้งานหรือเราจะต่อปืนยาน,นะคะหรือหัวกระบอกฝุดฉีดโฟมได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะอันนี้เราก็มาใส่ได้เลยโอเคโอเคมาบอกคุณสมบัตินะคะของตัวเครื่องชีนัปออนเซนนะคะัวนีเรับประกันตัวเครื่องเลยนะคะ1ปีเต็มเลยนะคะพลังงานนะคะอยู่3,500วัตต์นะคะแรงสูงสุดถึง420 บาเลยนะคะแล้วก็ปริมาณน้ํา650ลิตรต่อชั่วโมงเลยสามารถปรับแรงดันได้ตั้งแต่100ถึง4 2่บานะคะโอเคเยวก็สาทิตกันให้ดูอันนี้เราสามารถต่อ,อปืนยาวได้นะคะนี่เราะปรกอบเป็นปืนยาวเรียบร้อยแล้วเอาโอเคเปิดเครื่องนะคะนีเสก่อน,นะคะนี่นะนี่ตัดมาถึงน,นะคะนี่สุดแล้วที่สี่บบาทนะคะ ลงมาถึงร้อยตาได้นะคะน้ำก็จะเบาไปเลยนะคะ,ะแล้วปัดแรงเ่อน,นนะคะหมุนให้จดเลยนะคะกลับมาเหมือนเดิมแล้วอโอเคแล้วก็ี่ดูจะให้นะคะเรียงเลยนะคะหรือจะลองขี่โฟมได้นะ นี่เป็นแบบทีอินวันนะคะเราใส่กระป๋องโฟมแค่นี้เองลงไปบนหัว นะคะหรือไม่ด็ตัวนี้กระจายนะคะเป็นแบบกระจายเรา,เา,าก็ปักเปนหัวได้นะคะนี่นะคะโอเคอันนี้นะคะเมื่อกี้เราต่อจากถังน้ํานะคะหรือเราจะไปต่อจากก๊อกน้ําได้นะคะเราก็ถอดตรงนี้ออกไปต่อจากก๊อกน้ําได้เลยนะคะอันนี้เราต่อจากถังน้ําตัวนี้จะทีนวันยังไงนะคะตัวนี้ทาพรมด้ในตัวนะคะเราแก้ใส่น้ํายานะคะลงไปในกระบอกน้ําได้เลยนะคะ เราตีนี่ค่ะเราก็เปิดเครื่องขับลมในตัวได้รอน้ำไล่น้ำมาก่น,นะครับ โฟมได้ในตัวเลยนะคะล้าแค่ใส่น้ำยายแล้วลงในถังน,นะคะแเทดิียวเองเป็นแบบทีนวันได้เลยนะคะใช้งานสะดวกสบายนะคะแล้วระกันตัวเคชื่อมหึ่งีนะคะสนใจสั่งซื้อน,นะคะก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ